นี่ครับเขาบอกว่าเป็นบ่อน้ำที่ไม่เคยแห้ง เราจะไปถามผู้ใหญ่ว่าทำไม มันถึงเป็นแบบนี้ ผู้ใหญ่ครับนี่ใช่ไหมครับ
ครับ
บ่อน้ำที่ไม่เคยแห้ง
ครับ
มันมีมานานยังครับ
ก็ตั้งแต่คนแก่โบราณโบราณเขาเล่าขานกันมานะครับซึ่งแต่ก่อนก็ คนที่ไปไร่ไปนาสมัยยังไม่มีวัดก็จะมากินน้ำใช้น้ำตรงนี้เป็นหลักนะครับซึ่ง น้ำแห่งนี้นะครับมีหลายบ่อมากที่ ที่มันมันซึมและระทุลงไปนะครับแต่บ่อนี้รู้สึกว่าจะจะมีน้ำมาตลอดนะครับเลยพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ทำ
ครับ
ศาลคงจะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นบนบนบนผืนแผ่นดินนี้นะครับจึงได้มีการสร้างศาลนะครับแล้วก็ เจ้าที่ก็คือพญานาคนะครับที่ดูแลปกปักรักษาตรงนี้
อ๋อ
นะครับซึ่ง
นี่ครับ
ซึ่งซึ่งท่านเห็นนะครับก็คือ การทำศาลนะครับ เวียงพญานาคนะครับที่เราเห็นเนี่ยนะครับซึ่ง
อ๋อเป็นเวียงพญานาค
คนที่จะเห็นก็คือ
เหมือนวังพญานาคครับ
ที่ตรงนี้นะครับที่จะมีวังพญานาคขึ้นมานะครับที่เราเห็นนะครับก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ปั้นรูปนะครับเอาไว้นะครับ แล้วก็มี ไม้กลายเป็นหินนะครับซึ่งบ่งบอกถึงว่า
ไม้กลายเป็นหินโอ้
ซึ่งบ่งบอกถึงว่า หลายศตวรรษนะครับตั้งแต่สมัยเยอรมันจนถึงทุกวันนี้นะครับจึงเห็นนะครับว่า
โอ้ อันนี้ใช่ไหมครับไม้กลายเป็นหิน
ที่เห็นเรานะครับคือทำให้
อันนี้
ไม้กลายเป็นหินได้
ขอหวยใช่ไหมครับขอหวยครับขาวๆเนี่ยครับ
อันนี้ควรเป็นความเชื่อของของหลายๆท่านนะครับ
ยังยังมีตัวเลขเหลือไหมครับ
อาจจะมีตัวเลขออกไปแล้วครับเก้าหนึ่ง
มีอยู่มันจะมีหลงเหลืออยู่
เก้าหนึ่ง เก้าสอง ออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้เก้าสอง พี่น้องเก้าสองครับแต่ออกไปแล้ว
หลายคน มีคน คนมาวัดแห่งนี้จะมีคนโชคดีทั้งหมดเลยนะครับในเรื่องของ
<laughs>
เรื่องของโชคลาภนะครับ
อ๋อ
ดูนะครับว่าตรงนี้จะเป็นยังไงก็คือมีระดับ
อันนี้อันนี้อะไรครับนี่มันมันมีหอยเลยเหรอ
ก็คือฝั่งนี้อาจจะเป็นรอยและน้ำทะเลสูงกว่าระดับน้ำทะเลสองร้อยเมต้รนะครับซึ่งจะมี
โอ มีรอยหอยครับเปลือกหอยครับ
มีรอยหอยอยู่นะครับมีรอยหอยอยู่ฝั่งนี้อาจจะเคย
เหมือนหอยทะเล
ครับ
อ๋อ
ผมไม่ได้แบกมาครับนี่
เอาจริงครับ
ตรงไหนครับ
นู่นข้างล่างนู่น
เออ
โอ
สองตัวผมแบกมาตัวนี้คือตัวนี้
ไหน้ เออ
ตัวไหนครับ
ใช่
เอามาไว้วัด
ตัวนี้ตัวนี้อ่ะ
ไม้ครับ
ครับ
โอ
ไม้กลายเป็
้
เป็นตอไม้เลยครับแต่ว่าว่าไม้กลายเป็นหิน
นหิน
โอ
ไม้กลายเป็นหิน
มันก็แม่นเขาไป้พันพันปีนะครับ
ก็ตั้งแต่
มันก็คือว่าไม้จริงๆเลยครับเนี่ยเป็นตอไม้เลยดิ
ครับ ครับ
แต่มันกลายเป็นหินเนี่ย
โอ
ผมนี่แหละเอามาถึงข้างล่าง
้
บ่งบอกถึงว่าสมัยก่อนเคยเป็น
อยู่ชั้นใต้
อืมอืม
น้ำทะเลมาก่อน
แม่นอยู่
อ
อันนี้มันหอื
ม
ครับ
ยทะเลเนี่ยครับมันมันหอยเนี่ย
สูงกว่าระดับน้ำทะเลสองร้อยเมตรก็คือสมัยก่อนอาจจะแถบนี้เป็นทะเลเป็นภูเขาไฟมาก่อนประมาณนี้นะครับดูจาก
อ๋อ ครับ
ปักหลักฐานแล้วนะครับ นี่คือ
แล้ว ไปตรงไหนกันต่อครับนี่
เวียงพญานาคเดี๋ยวไปดูที่พี่น้องเราพุทธมกะได้ร่วมกันสร้างพระประธานองค์แรกที่มาพระเดชพระคุณหลวงพ่อมา
นี่ครับท่านผู้ชม นี่คือพระพุทธรูปองค์แรกนะครับที่ที่สร้างขึ้น
ครับที่ชาวบ้านได้ร่วมกันสร้างนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับจน สำเร็จนะครับซึ่ง รูปหล่อที่ท่านเห็นนะครับสร้างด้วยปูนนะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับที่หลั่งไหลกันมาเนี่ยมาร่วมกันสร้าง
อ๋อ
พระพุทธพระพุทธชินสีรูปนี้นะครับหรือหลวงพ่อสำเร็จนะคนไหนที่มาขอพรนะครับจะได้
ครับ
โชคได้ลาภขอพรเนี่ยจะสำเร็จรุ่งเรืองไปด้วยดีที่แห่งนี้นะครับซึ่ง
อืม
ข้างในบรรจุนะครับ วัตถุมงคลต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งได้มีสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ
โอ้ โอ้มีอะไรบ้างครับมหัศจรรย์ที่ว่า
ซึ่งที่ตรงนี้เป็นดินแดนของช้างซึ่งจะมีช้างอยู่ช้างป่าเนี่ยประมาณ
อ๋อ
หนึ่งพันสองร้อย เชือกทั้งหมดอยู่ในเขตป่าเนี่ย
ครับ
แต่ก็ไม่มาที่แห่งนี้ได้ซึ่งซึ่งซึ่งก็คงจะเข้าใจว่า ช้างรู้ว่าเป็นที่ปฏิบัติธรรมนะครับซึ่งตรงนี้
อ๋อ
ที่เราเห็นฝั่งบนเนี่ยเป็นป่าช้างป่า
คือช้าง ไม่ไม่ไม่มาบริเวณนี้
ครับก็ก็มานะครับแต่เขาก็ผ่านไปนะครับเขาผ่านไปว่าเขารู้ว่าเป็นศาสนาพุทธกับช้างเนี่ยอยู่คู่กันมานานแล้วนะครับซึ่งเราก็คงจะเห็นได้ได้บารมีหลวงพ่อพุทธชินสิงห์เนี่ยนะครับแล้วก็หลวงพ่อสำเร็จที่ชาวบ้านเรียกกันเนี่ยนะครับใครมาบนบานใครมาปรารถนาใครมาขอพรท่านเนี่ยนะครับก็จะสำเร็จทุกเรื่องไปด้วยดีจึงได้มีพระพุทธนะครับที่หลวงพ่อสำเร็จนะครับอีกรูปหนึ่งนะครับที่หลายๆคนจะมาขอพรจาก
ผ่านเฉยๆอ๋อครับ อืม ครับ
ท่านนะครับก็เป็นสิ่งที่เราเชิญชวนทุกท่านนะครับมาร่วม
ครับผมครับ โอเคครับ
ขอพรได้นะวัดแห่งนี้นะครับถ้ำร้อยรูแห่งนี้นะครับ
ครับ ก็จะมาขอพรกับหลวงพ่อสำเร็จได้ที่นี่ครับ
ครับ ครับคนไหนไม่มี
ถ้ำร้อยรูวัดถ้ำร้อยรูครับสำนักสงฆ์ถ้ำร้อยรู
คนไหนอยากได้อะไรลองมาขอพรหลวง
ก็นมัสการหลวงพ่อเสกสรร นะหลวงพ่อเป็นเจ้าวาด นะซึ่งเป็นที่เป็นประธานสงฆ์โยมเป็นประธานสงฆ์ที่สำนักปฏิบัติธรรมถ้ำร้อยรูแห่งนี้ วันนี้หลวงพ่ออยากจะมาขอเชิญชวนญาติโยมได้ร่วมกันสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรม แต่มาคิดว่าสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ที่ เหมาะสมนะกับการปฏิบัติธรรมสถานที่สัปปายะธรรมะสบายนะลมก็รู้สึกว่าลม ฟ้าฝนเนี่ยบรรยากาศได้ทุกอย่างโยมถ้าเราเคยไปเขาคิชกูฏที่อินเดียนะโยมนะคล้ายๆกันเลยกราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ
เจริญพรญาติโยมทุกท่าน อาตมา ได้เข้ามาสร้างวัดตรงนี้ได้สองปีสามปีนี้ พอดีอาตมาคิดว่าจะสร้างถ้ำ ไว้เพื่อพาญาติโยมได้ประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นพระถ้ำภาวนา เพื่อจะเดินตามรอยของพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ได้ชี้แนะทางปฏิบัติเอาไว้ อยากจะให้ญาติโยม ผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพุทธศาสนา ได้เข้ามาช่วยเหลือตรงนี้แล้วก็นำพามาประพฤติปฏิบัติ เดินตามทางพระพุทธเจ้า ที่เป็นทางที่ถูกต้อง ของสัตว์โลก เพื่อจะนำตนให้พ้นทุกข์ เป็นทางออกจากทุกข์โดยตรงในการประพฤติปฏิบัติธรรม เพื่อให้เข้าถึงธรรมชั้นสูงของที่พระเจ้าได้รู้ได้เห็น อาตมาจะพามุ่งเน้นเพื่อ ความ จริงให้เข้าถึงความจริงให้ได้ เพราะทุกอย่างยังมียังสามารถเข้าไปถึงได้ ถ้าเรามีความตั้งใจจริง ขอให้ญาติโยม ผู้มีจิตศรัทธา ในพุทธศาสนา ได้เข้ามาร่วม สร้าง ถ้ำภาวนานี้กับอาตมาด้วยขอเจริญพร
ก็ขอ นมัสการหลวงพ่ออีกครั้งหนึ่ง ในสถานที่ตรงนี้เนี่ยเป็นสถานที่เมื่อกี้คณะของลูกหลานร้านทรายทีวีพร้อมชมรมแสงธรรมนำทางได้เดินดูสถานที่โยมผู้ใหญ่ได้พาเดินดูสถานที่สวยงามมาก ตอนนี้หลวงพ่อกำลังจะสร้างอะไรครับผม
สร้างถ้ำภาวนา
ถ้ำภาวนา
เพื่อจะได้พาญาติโยม ฝึกสมาธิ บำเพ็ญภาวนา การ
อ๋อ
การจัด ปฏิบัติธรรมต่อไปจะปฏิบัติ เป็นระยะยาวไม่ใช่ว่าจัดเจ็ดวันสิบวัน ถ้าผู้ใดมีความปรารถนาที่จะมุ่งมั่นในการปฏิบัติประพฤติปฏิบัติ เพื่อให้เข้าถึงความจริงก็ จะนำพาปฏิบัติจนให้ถึงที่นั่นให้ได้
อนุโมทนาเจริญพรญาติโยม ญาติโยมวันนี้เรามายืนอยู่กับหลวงพ่อซึ่งท่านเป็นประธานสงฆ์ การก่อสร้างก็ยังต้องสร้างอยู่หลายอย่างอยู่ตอนนี้หลวงพ่อปรารถนาจะได้ถ้ำ ถ้ำคือเราเมคขึ้นมาสร้างขึ้นมาให้กลมกลืนกับธรรมชาติมากที่สุด หลวงพ่อมีความตั้งใจว่า จะเป็นที่ปฏิบัติธรรมเป็นที่เก็บอารมณ์ ของญาติโยมอุบาสกบาสิกาอยากจะหลบจากเมืองที่มีแต่ปัญหาความวุ่นวายเข้ามาสู่ความสงบทางธรรมสถานที่ตรงนี้โยมตมาเนี่ยพร้อมกับลูกหลานละหานทรายทีวีและก็แสงธรรมนำทางเนี่ยมองเห็นว่าถ้ำเนี่ยสวยมากโยมสถานที่ก่อสร้างอย่างเช่นพญานาคที่กำลังสร้างอยู่ด้านหลังนู้นได้จะพาญาติโยมไปดูแล้วก็สถานที่กำลังก่อสร้างก็คือถ้ำโยมวันนี้อาตมาภาพ พระครูประหลัดวิชาญขอเชิญชวนโยมนะมาช่วยหลวงพ่อท่านได้สร้าง และโอกาสหน้าเราจะได้พาญาติโยมขึ้นมาบนถ้ำร้อยรูอีกครั้งหนึ่งนะเดี๋ยวผู้ใหญ่จะพาเดินดูสถานที่แล้วก็ช่วยกันนะโยมนะ ต้องการแผงโซล่าเซลล์ระบบน้ำก็เช่นเดียวกันถ้ำหนึ่งใช้งบประมาณพอสมควรแต่มาขอฝากข่าวเนี่ยไปถึงญาติโยมผู้ติดตาม ในขณะนี้โยมละหานทรายทีวีพร้อมแสงธรรมนำทางเราจะนำแสงธรรมนี้ไปสู่ญาติโยมทางช่อง YouTube หรือช่องต่างๆโยมช่วยแชร์กันนะโยมนะ นมัสการให้หลวงพ่อได้พา ญาติโยมลูกศิษย์เดินดูสถานที่หน่อยครับ
ครับสถานที่แห่งนี้นะครับเป็นสถานที่ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับจะได้สร้างถ้ำปฏิบัติธรรมนะครับถ้ำจำลองให้เหมือนจริงนะครับว่า จะสวยงามขนาดไหนนะครับและวิธีการสร้างยังไงนะครับ กับเวลานิมนต์หลวงพ่อนะครับได้ แจ้ง พุทธศาสนิกชนนะครับว่าทราบว่าที่ตรงนี้ที่กำลังสร้างเสาเนี่ยจะสร้างแบบในรูปไหนนิมนต์หลวงพ่อครับ
เจริญพรญาติโยม ที่ตรงนี้ที่อาตมาจะสร้างถ้ำเนี่ย จะสร้างถ้ำจำลองขึ้นมา ก่อสร้างให้มันเป็นคล้ายเป็น คล้ายกับของธรรมชาติ แต่เราต้องใช้เงินลงทุนกันสร้าง หลายบาทหลายสตางค์กัน ก็ เอาไว้เป็นที่ ปฏิบัติธรรมพาญาติโยมปฏิบัติธรรม เพราะที่ตรงนี้มันเป็นมันมันเหมาะ มันเหมาะสมควรที่จะทำเพราะมันเป็นที่สงบ แล้วก็มีธรรมชาติ อยู่รอบๆ ชื่อถ้ำร้อยรูวัดถ้ำร้อยรู ถ้าญาติโยมอยากจะมาดูสถานที่ ว่ามันเป็นยังไงถ้ำร้อยรูก็ ก็เข้ามาชมมาดูได้ มาดูที่ว่ามันเป็นยังไงคำว่าร้อยรู แล้วสถานที่ตรงนี้มันเป็น มันมีความ มันมีเบื้องหลังมานานยาวนานนั่นแหละมันเป็นที่ที่ จะว่าศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ ตั้งแต่อาตมาเข้ามาอยู่ตรงนี้ <coughs> นอกจากผู้จะ ผู้ที่จะรู้จะเห็นด้วยตัวเองท่านถึงจะเชื่อได้ท่านั้นให้โยมเข้ามา มาลองค้นหาความจริงมาพิสูจน์ดู ด้วยตัวของเราเองไม่ต้องไปถามผู้อื่นให้มันเข้ามาค้นดูพิสูจน์ดูด้วยตัวเราเองให้มันรู้มันเห็น ด้วยความเป็นจริง ที่แท้จริงของสถานที่แห่งนี้ อาตมาจะสร้าง ถ้ำนี้ก็เพื่อจะให้ ญาติโยม ได้เข้ามาบำเพ็ญภาวนาสมาธิฝึกจิตตัวเอง ให้สูงขึ้นตามลำดับ ของการปฏิบัติ ก็อาตมาก็ขอเชิญชวนญาติโยมทุกท่านที่มีความสนใจในทางปฏิบัติธรรม เข้ามา ร่วม ทำสมาธิหรือมาฝึกสมาธิกับอาตมาตรงนี้ได้ ได้ตลอดเวลา หรือจะติดต่อมาทางพระอาจารย์วิชาญก็ได้ เพราะพระอาจารย์วิชาญท่านก็เข้ามาช่วยตรงนี้อยู่
ครับหลวงพ่อครับขออนุญาตถามในเรื่องของถ้ำที่จะสร้างตรงนี้ แล้วผมเห็นในรูปเนี่ยจะมีหอระฆังด้วยใช่ไหมครับหลวงพ่อครับ
ใช่ข้างบนจะทำเป็นหอระฆัง คือเราสร้าง ถ้ำแล้วก็ได้หอระฆังด้วย
อ๋อเป็นสอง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 อย่างเลย
เป็นเป็นสองอย่าง
ครับมีทั้ง
ถ้าเอ่อถ้าสมมติว่าถ้ามี ปัจจัยเพิ่มก็จะทำข้างบนอีกให้เป็นหลังคาเออให้มันเป็นคล้ายๆศาลา
อ๋อ เป็นสองชั้นเลย
เป็นสองชั้นแล้วเราไม่ต้องไปกั้นปล่อยโล่งเลย
ครับ อ๋อครับเป็นที่ปฏิบัติธรรมเป็นที่
อืม เออ
ทำวัดสวดมนต์ด้านบนตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ได้ได้เออหรือจะลงปาฏิโมกข์ตรงนี้ก็ได้
เอาลงปฏิโมกข์ตรงนี้เลยนะครับถือว่า
เออก็คิดว่าอย่างนั้นนะถ้าเรามีตังต่อไปอาจจะทำแบบนั้นเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมข้างล่างข้างบนไว้ลงพระปาฏิโมกข์
ครับ ครับแล้วส่วนด้านล่างหลวงพ่อเห็นขุดดินขึ้นมาเนี่ยทางล่างนี่แน่นอนว่าเป็นถ้ำแน่นอนนะครับถ้าเอาดินขึ้นมาเนี่ยข้างล่างเนี่ยเราสามารถบรรจุคนได้เป็นพันเป็นหมื่นคนเนี่ยข้างล่างหลวงพ่อจะทำไงครับเอาดินขึ้นมาใช่ไหมครับหรือยังไง
แน่นอน ก็คิดว่าอย่างนั้นแหละแต่
คิดว่าอย่างนั้นเนาะ
ช่วงนี้ยังทำอะไรไม่ได้หรอก
ครับก็ยังอยู่ขาดปัจจัยนั่นแหละดังนั้นพี่น้องเราพุทธศาสนิกชนทุกคนทุกท่านครับเราทำยังไงถึงจะ ให้นิมิตหลวงพ่อเนี่ยได้ได้บรรลุจริงๆเนี่ยทำยังไงจะได้ หอระฆังได้ถ้ำจำลองที่เราเห็นเนี่ยที่เราที่หลวงพ่อกำลังสร้างเนี่ยแล้วก็ข้างล่างเนี่ยเป็นเป็นที่ปฏิบัติธรรมอีก สำหรับพุทธศาสนิกชนเนี่ยอย่างนั้นก็ให้หลวงพ่อเชิญชวนพี่น้องเราได้ได้ร่วมกันนะครับในทางไหนบ้างที่จะสามารถสละปัจจุปัจจัยได้นะครับหลวงพ่อครับ
ก็อยากจะให้เขามาดูก่อนนะนะเออ
อ๋อมาดูที่วัด
เออมาที่วัดเลย
ครับ
ไม่ต้อง มันคือเราไม่ต้องสงสัยเข้ามาดูด้วยตาตัวของเราเอง
อ๋อครับหรือ สงสัยอย่างเงี้ยถ้าถ้าจะสามารถติดต่อทางโทรศัพท์หลวงพ่อมีเบอร์โทรศัพท์ไหมครับให้กับญาติโยมที่อยากจะ
ก็โทรศัพท์ก็มีอยู่แต่ไม่ค่อยได้รับโทรศัพท์เท่าไหร่หรอกเพราะเพราะไม่ค่อยชอบพก
อ๋อ อ๋อต้องมีเลขาแล้วเนาะพ่อเนาะ ครับ ก็เรารู้วัตถุประสงค์แล้วนะครับว่าหลวงพ่อจะทำถ้ำจำลองและมีหอระฆังและด้านล่างก็จะเอาดินขึ้นมาเพื่อให้พี่น้องเราได้ชมนะครับว่าร้อยรูในตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับก็ขอกราบนมัสการหลวงพ่อครับ
หลวงพ่อกันมาอยู่ปีไหนเนาะไปถาม
ปีหกหกหนึ่ง
มันมีทางไปมันทะลุไหมครับ
ไม่มีครับ
หกหนึ่งหกสองหกหนึ่ง
มันมีทะลุอยู่แต่มันมันเล็ก
หกสาม
อ๋อ
คือมันจะมันจะไปทั่วกันหมดเลยเลย
ผู้อยู่อยู่ ข้างล่างก็เป็นถ้ำ
ข้างล่าง
ใครจะไปนั่งข้างใน
เดี๋ยวจะมานี่กัน
ครับ
ฮะ
นั่งสมาธิครับ
มีที่นั่งด้วย
ครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อครับ ไม่น่าเชื่อครับว่าจะมีโอ้โห เหมือนกรดเลยครับ นี่กรดหินครับ
พาโยมลงมาดูในถ้ำ ด้านล่างข้างบนเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่เรา ยืนอยู่เมื่อกี้แล้วก็ลงมาสถานที่ตรงนี้โยม หลวงพ่อนันเนี่ย ท่านมาจำพรรษาธุดงค์มาเมื่อปีหกหนึ่ง ท่านมานั่งตรงนี้โยมนั่งตรงเนี้ยปฏิบัติธรรมในพรรษาแล้วก็นู่นโยมข้างในเนี่ยจะเป็นที่ที่จำวัดของท่านซึ่งเป็นถ้ำแคบๆอยู่ที่นี่ บางวันเนี่ยโยมบางวันก็จะมีแสงขึ้นมา จากรูนะข้างล่างเนี่ยเนี่ยข้างล่างนี่จะเป็นรูถ้ำที่เอาไม้ปิดอยู่จะมีมีถ้ำอยู่ข้างนอกข้างล่างอีกมันจะส่งถึงกันหมดนะแต่ว่าบางส่วนเนี่ยดินมันถูกด้วยทับถมด้วย สิ่งต่างๆมันต้องเจาะทะลุไป หลวงพ่อตอนมาจำพรรษา ในปีหกหนึ่งก็จะอยู่ในถ้ำข้างในนี่โยม ซึ่งเป็นที่แคบๆอยู่แต่ก็ดูแล้วเนี่ยก็เป็นสถานที่ที่ น่าปฏิบัติธรรมแต่ก่อนเนี่ยจะมีต้นไม้เนี่ย ต้นไม้นี่ลงมาจะเป็นรากชาวบ้านไม่ค่อยกล้าเข้ามากลัวงู นะกลัวงูรากไม้เนี่ยอันนี้โดนตัดไปว่าทำความสะอาดเพราะฉะนั้นเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยชาวบ้านไม่มาหลวงพ่อท่านมาทำความสะอาดขอกรรมฐานจากสถานที่ท่านบอกว่ามีแสงที่มาเป็นนิมิตให้นั่งปฏิบัติธรรมนี่ก็ผ่านมา สามปีแล้วโยมก็มาดูสถานที่ ใต้ถ้ำ อีกหลายถ้ำนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของถ้ำร้อยรูเท่านั้นเองนะก็ขอเจริญพรดูสถานที่หลวงพ่อมา มาจำพรรษาปีแรก
เป็นพญานาค
ตรงนี้ท่านบอกว่าบางทีก็เหมือนกับมีเหมือนกับมีสิ่งเลื้อยคลานออกมาแต่ก็ไม่กล้าบอกด้วย
ลูก
ด้วยความเป็นพระว่าคืออะไรแต่ถ้าสันนิษฐานก็จะบอกว่าเป็นเจ้าก็คือพญานาคนะที่จะมา มีเสียงเลื้อยออกมาทำให้ท่านมีกำลังในการปฏิบัติธรรมว่าสถานที่ตรงนี้ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่จริงมีสิ่งมีผู้บำเพ็ญธรรมมาก่อนอยู่จริงท่านก็ได้ ได้ อานิสงส์ ในการภาวนาตรงนี้แหละจึงได้มาอยู่ในถ้ำนี้ในพรรษานั้น